Nintendo Switch 2 จะหลีกหนีวงการ resale ได้ไหม สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มายกระดับความร้อนแรงกับ Nintendo Switch 2 กันต่อเลยนะครับ เรียกว่าเรามองข้ามช็อตกันไปเลย กับวันที่ตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวนี้วางจำหน่ายแบบ Day 1 ในประเทศไทย รวมไปจนถึงประเทศอื่นๆ ทั่วทั้งโลกนะครับ และกับคำว่า resale มันจะเกิดขึ้นไหมกับในวันนั้น ซึ่งผมเองก็ต้องบอกนะครับว่าทางช่อง aconztv ก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำเนื้อหาคอนเทนต์ในลักษณะแบบนี้มาแล้วนะครับ ถ้าใครที่ติดตามมาตั้งแต่ในยุคปีคศ 2020 เรียกว่าเป็นยุคที่ aconztv เนี่ยเริ่มที่จะเข้ามาทำทางช่อง YouTube เนี่ยอย่างจริงจังในช่วงเวลานั้นนะครับ แล้วก็ปี 2021 ก็จะเห็นเกี่ยวกับเรื่องของตัวข้อมูล เกี่ยวกับในวงการดีเซลทั้งการลงพื้นที่ หรือว่าการนำข้อมูลข่าวสารจากต่างประเทศ หรือในประเทศของเราเองนั้น มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบกันแทบจะทุกสัปดาห์แทบจะทุกเดือนในเวลานั้นเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่องช่องหนึ่งนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่เจอว่ามีช่องที่ทำมากกว่าผมนะครับ หรืออยู่ในระดับเดียวกับผมเนี่ยก็ลองกิ้งก้างกันมาดูหน่อยก็ได้นะครับเผื่อผมเองอาจจะได้เข้าไปทักทายนะครับ พูดคุยกันเกี่ยวกับประสบการณ์ต่างๆ ที่ได้พบเจอมาในช่วงเวลานั้น และเอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับ เพราะตอนนั้นผมเองเกาะติดให้เพื่อนๆได้รับชมกันแบบโอ้โหทุกครั้งเลยก็ว่าได้นะครับ จนตัวสถานการณ์ค่อนข้างจะคลี่คลาย และในบางครั้งบางช่วงเวลา ผมก็เชื่อนะครับ ว่าในการที่ผมลงพื้นที่ก็คงจะได้กระทบไหล่กับเหล่าพ่อคงพ่อค้ารีซง resale มากหน้าหลายตาอย่างแน่นอนนะครับ และตั้งแต่ในยุคเวลานั้นมา เพื่อนๆหลายคนก็คงจะรู้จักคำว่า resale อย่างถ่องแท้แน่นอนแล้วกับในวงการวิดีโอเกมนะครับกับตัวเครื่อง PlayStation 5 ที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักกับคำคำนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะขอบคุณ PlayStation 5 ดีไหมนะครับที่ทำให้รู้จักคำคำนี้นะครับแต่ถ้าหากมองในวงการวิดีโอ วงการอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่วิดีโอเกมในเวลานั้น ก็ต้องบอกว่าเขาอาจจะมองหันมาเฮ้ย พวกคุณเพิ่งรู้จักกันเหรอใช่ไหมครับ เพิ่งรู้จักกันเหรอพวกผมเนี่ยไปนานแล้วนะไม่ว่าจะเป็นวงการแฟชั่น วงการรองเท้านะครับแต่วิวัฒนาการในประเทศไทยของเรานะครับ ที่ผมลงพื้นที่มาเนี่ยในตั้งแต่ในช่วงปี 2021 แล้วกันนะครับมาประมาณเกือบ4 ปี ก็เรียกว่าผมเองก็ได้อยู่ในสถานการณ์หลายๆ สถานการณ์ และก็ได้ใกล้ชิดนะครับได้อยู่ใน ตัวสถานการณ์ที่เรียกว่าเราเองก็ไม่คาดคิดนะครับอย่างเช่นเข้าไปร่วมแถวนะครับกับเหล่าคนพี่น้องนะครับที่โดนว่าจ้างมาให้มาเข้าคิวนะครับแล้วคราวนี้คนที่เป็นคนที่จัดการคิวนั้นเป็นต่างชาติใช่ไหมครับ ก็เราก็จะได้เห็นวิธีการดำเนินการอะไรแบบนี้นะครับที่เป็นระบบนะครับมันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็ถือว่าเฮ้ยวงการนี้ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดาแต่มาในวันนี้นะครับมันจะยิ่งยกระดับความรุนแรงขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเพราะอะไรอ่ะเพื่อนๆเพราะทุกวันนี้ผมมองเลยนะครับว่าทุกคนนะครับสามารถที่จะเป็นพ่อค้า resale กันได้แทบจะทุกคนอยู่แล้วนะครับขอแค่มีอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็การเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้อย่างรวดเร็วนะครับและถ้าหากเราลองย้อนไปดูในยุคปี 2020 หรือว่า 2021 นะครับในการที่ผมลงพื้นที่ไปแต่ละครั้งเนี่ย เราอาจจะเจอแต่คนที่ก็ไปซื้อหรือว่าคนไหนที่เรามองว่าน่าจะเป็นพ่อค้าแหละนะครับก็คงดูแล้วสไตล์ก็น่าจะไม่หนีห่างกันมากก็คือคนในวงการนะครับไม่ได้เป็นคนนอกวงการแต่พอมาในวันนี้นะเพื่อนๆเรียกว่ามันครอสกันทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับเรียกว่ามันข้ามแพลตฟอร์มกันไม่ว่าคุณเนี่ยจะอยู่ในวงการไหนก็ตาม เมื่อสถานการณ์มันมานะครับกับสิ่งที่ทุกคนต้องการกับสินค้าชิ้นนั้นก็ย่อมที่จะมีพ่อค้า resale จากวงการอื่นๆเข้ามาลุมกินโต๊ะในตัวสถานการณ์นั้นได้เสมอนะครับได้เสมอนะครับซึ่งสิ่งนี้แหละนะครับผมเองเชื่อได้เลยนะครับ ต้องบอกว่า 50-50 แล้วกันนะครับก็ต้องรอดูการจัดการนะครับจะบอกว่าเชื่อเลยไม่ก็ยังไม่ได้นะครับก็ต้องรอดูจากการจัดการของทาง Synnex นะครับเพราะวันนี้ประเทศไทยของเราเองนะครับ Nintendo มีตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับกับทาง Synnex นั่นเองแล้วก็มีตัวช็อปอยู่ที่สยามพารากอนใหญ่โตด้วยอีกใช่ไหมครับก็อาจจะมองว่า อาจจะทำได้ดีก็ได้แต่ถ้าหากจำนวนปริมาณมันมาน้อยล่ะ อันนี้แหละ <laughs> อันนี้แหละมันคือจะเกิดปัญหาขึ้นหรือเปล่านะครับกับการจัดคิวต่างๆนะครับเพราะตัวสถานการณ์ต่างๆเราก็จะเห็นมากันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าปัญหาบางครั้งมันก็เกิดจากการจัดระบบนะครับอย่างเช่นตัวเคสล่าสุดที่ผมไปเห็นมานะครับกับ ทางช่องทางโซเชียลนะครับในประเทศญี่ปุ่นเองของห้างโยโดบาชินะครับที่ห้างแถวอากิบะนะครับถ้าใครไปแถวอากิบะเนี่ยก็จะเห็นก็มักจะไปที่ห้างนี้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับซึ่งในช่วงวันปีใหม่เขาจะมีการจำหน่ายพวกถุงโชคดีนะครับที่มันจะมีสินค้าที่ราคาถูกกว่าปกตินะครับโอ้โหเรียกว่าก็มีการตั้ง ป้อมปราการเลยนะป้องกันการจัดคิวนะครับไม่ให้ดูสเปะสปะนะครับเพราะว่าคนที่มากันเนี่ยเขามากันตั้งแต่วันที่31ธันวานะครับมาจองคิวกันเพื่อที่จะเข้าไปช้อปปิ้งกันในวันที่1ธันวาใช่ไหมครับก็เรียกว่าโหดเหมือนกันนะแล้วก็มีเหล่าพ่อคงพ่อค้ามาแหละเราก็เห็นนะครับเราก็รู้นะครับเมื่อสถานการณ์มันทุกอย่างมันจบหรือว่ามันคลี่คลายกันเราก็จะเห็น นะครับผู้คนเนี่ยเอาถุงที่ซื้อไปกับตัวสินค้าที่มีออเดอร์หรือเปล่านะครับเอาไปแจกจ่ายหรือว่าส่งมอบให้เป็นรถตู้ให้เห็นกันเลยนะครับเราก็คงคิดเป็นอื่นใดไม่ได้แหละถ้าคนปกติคงจะไม่ได้ซื้อกันเยอะแยะขนาดนั้นใช่ไหมครับแต่นี่ดูแล้วน่าจะเป็นแบบเป็นขบวนการกันเลยทีเดียวนะครับก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับแต่ว่าทางโยโดบาชิก็ใช้วิธีการใช้เอาตัวตู้กาชานะครับมาทำการบล็อกนะครับผมก็ดูแล้ว มันก็ดูแบบกาชามันก็ดูแบบ ดูน่าเกรงขามดีนะ ก็ดูแบบอะไรแปลกๆดีนะครับไม่ได้เอาตัวไม้กั้นหรือว่าเอาตัวสกอต เทปนะครับมาขึงอะไรแบบนี้นะครับแต่เนี่ยเอาตู้กาชาเพราะว่าถ้าใครไปที่ห้างโยโดบาชิตรงทางเข้านะครับก็จะเห็นตัวตู้กาชาเนี่ยที่หยอดเหรียญเนี่ยอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะเขาก็เอาตัวตู้กาชาเนี่ยมาทำเป็นตัวบล็อกนะครับเราก็ต้องรอดูกันว่าวันที่ Nintendo Switch 2 เนี่ยวางจำหน่ายในประเทศไทยนะครับมันจะมีจำนวน ที่เพียงพอกับเหล่าเกมเมอร์หรือเปล่าหรือจะมีการเปิดให้ pre-order กันเลยจบนะถ้ามีการให้ pre-order กันเลยก่อนที่จะวางจำหน่ายในแบบ Day 1 ลงชื่อกันไว้เลยใครจะเอาใครจะเอา แบบนั้นจบนะครับไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าแบบไม่ได้มีการลงชื่อทุกคนต้องมาซื้อกันในแบบ Day 1 จะเป็นทางออนไลน์หรือว่าจะเป็นออฟไลน์หน้าร้านก็แล้วแต่นะครับอันเนี้ย อาจจะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นได้หรือเปล่าอันนี้ก็เอามาพูดคุยกับเพื่อนๆให้ได้รับชมกันประมาณนี้ก่อนนะครับกับตัวสถานการณ์ให้เพื่อนๆได้คิดกันไว้นิดนึงแล้วกันนะว่าความร้อนแรงเนี่ยมันจะอยู่ในระดับไหนนะครับเพราะถ้าหากมันเกิดเนี่ยผมเชื่อไม่ได้มีแต่ในวงการวิดีโอเกมอย่างแน่นอนมากันทุกวงการนะครับที่จะมากระซวบนะครับกับ Nintendo Switch 2 นะครับถ้าหากราคามันโดนปั่นนะครับกับตัวราคา resale แล้วก็มีจำนวนที่ไม่เพียงพอกับคนที่อยากจะเล่นตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวนี้ของทางปูดินนะครับอันนี้แหละก็เป็นตัวข้อมูลที่เอามา พูดคุยให้เพื่อนๆได้รับชมกันในช่วงค่ำคืนวันนี้นะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ มีวิธีการอะไรต่างๆนะครับที่จะหลีกหนีหรือว่าที่จะ ทำใจนะครับกับวงการ resale นะครับที่จะเข้ามางุ่มง่ามกับในวงการวิดีโอเกมอีกครั้งก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับหรือมาบอกวิธีการกันได้นะครับส่วนถ้าใครบอกว่ามันทำอะไรผมไม่ได้หรอกเพราะผมไม่รีบเล่นขนาดนั้นแค่เกมในวันนี้ยังเล่นกันไม่ทันเลย อันนี้ก็เป็นวิธีที่เยี่ยม